เตนาตีนาโตนาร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 า โอปายาโซซันโซเต คลิปนี้มาดูหัวใจคนโสด มาดูความกระชุ่มกระชวยของคนโสดดีกว่า ใครที่อยู่ในสถานะโสดนะ รวมหมดนะ โสดแบบโสดสนิท โสดไร้คนคุย โสดไร้สถานะ ได้หมด อยู่ในแบบเนี้ย มาดูกันว่าพี่ไพ่จะบอกอะไร ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Varrynn Tarot กับโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์ค่ะ ช่องแห่งการดูดวงที่จะทำให้ทุกท่านไม่จำเป็นต้องดูดวงอีกต่อไป เพราะมีเทคนิคดีๆให้ทุกท่านนำไปปรับใช้กับตนเองให้พลังงานดี หากพลังงานดีดวงดี นะจ๊ะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นค่าครูค่ะ ที่รักทุกท่าน และอีกหนึ่งช่อง ช่องโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์ช่องนั้นเป็นช่องสนับสนุนให้ทุกท่าน รักตนเองเห็นคุณค่าตนเองสร้างคุณค่าให้กับตนเองพัฒนาตนเองทุกด้านพัฒนาจิตวิญญาณ ต่องานต่อสมาธิดึงศักยภาพออกมาใช้งานนะจ๊ะ มีคลิปมากราวกว่าพันกว่าคลิป แล้วก็จะไลฟ์นะคะ ปกติ ทุกวันพฤหัส 21 นาฬิกา สอนเทคนิคต่างๆ เนาะ ดีงามมากๆเลยแหละ แล้วก็ชมแล้วสนใจอยากเรียนหรือขอคำปรึกษาส่วนตัว ทุกเรื่องเลยนะ ดังกล่าว แล้วก็เยียวยาปมที่ติดอยากมีชีวิตที่แบบเบาสบายตรงนี้มันติดอะไรนะโค้ชนะ ฝึกสมาธิยังไงดึงสภาพตัวเองมายังไงกลัวนั่นนู่นนี่ หน้า bio profile เลยค่ะ ทักมาได้ แล้วก็ที่เขาจะขึ้นไว้ตรงเนี้ยข้างบน <coughs> มาดูกันดีกว่าวันนี้ จับหัวใจตัวเองซิมันพร้อมจะมีความรักหรือยังเอ๊ะโค้ชพูดมาแบบเนี้ยมันรู้เลย ก็ victory ชัยชนะ มันคือแบบอนุสาวรีย์ใช่ไหมแต่ความหมายของไพ่คือหกไม้ Six of Wands ชัยชนะ <coughs> ทำไมอยู่เสียงแหบ Justice พร้อมหรือยังอะเราอะทุกด้าน ในใจมันปฏิเสธหรือเปล่า ในใจมันยังกลัวหรือเปล่า อดีต เคลียร์หรือยัง ถ้าเคลียร์ก็ เดินต่อได้ ห้าเหรียญดูดูมันยังมองได้ นี่ มันจะเป็นอะไรที่ดีนะทุกท่าน <coughs> ขอฮึมฮึมก่อนนะคะ Six of Cups เมื่อพร้อมแล้วอะไรที่ใช่จะกลับมา ได้หมดเดี๋ยวโค้ชจะสรุปทีเดียวนะจ๊ะ โอ้ข่าวดี ถามหา ข่าวดีกับคนโสด นะคะ Ace of Wands ก็มาเลยไม่เร็วมากแต่ก็ได้อยู่ King of Wands Knight of Wands ทำไมมาเยอะจังโอ้ Two of Pentacles จะมี ไปปรับใช้กับตัวเองนะ มีทั้งคนที่เคยติดต่อ หรือความรักในวัยเรียนวัยเด็กก่อนหน้านี้ คนอายุน้อยกว่า มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดน้อยกว่า เยอะ จะกลับมาจะมาพัวพันเลข5เกิดขึ้น ตั้งแต่5เป็นต้นไป5วัน5สัปดาห์5เดือน หรือลงท้ายด้วยวันที่5 นะจ๊ะ เพราะว่าท่านรักตนเองแล้ว ทุกอย่างมันเลย เป็นอย่างนี้กำลังจะพูดแล้วอยู่ๆคนจะเลย ทานอิ่มกันไปหรือเปล่า เป็นคนทานเก่ง ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ที่พูดไปเนี่ย หล่นมาพร้อมกันเลย มันถึงเวลาแล้วจริงๆ ย้ำเลย The Wheel of Fortune นะนี่ Ten of Pentacles ห้าไม้ ระวังนิดเดียวเอง สองไม้การรอคอยสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะ เดี๋ยวโค้ชจะ qualify ขยายเพิ่มให้ แต่มันถึงเวลาแล้วว่าจะลงหลักปักฐานสร้างครอบครัว มันไม่ได้เร็วมากเนาะที่ผ่านมาบางคนโอ้ยเป็นสิบสิบสิบกว่าปีอะที่ผ่านมาที่ร้างลากันไป หรือบางคนโสดเป็น10ปีก็มีนะ แล้วก็บางคนอายุห่างกันเกือบ10ปีก็มี หรือ10กว่าปีก็มีมันน่ารักเนาะแต่มันจะดีใช่ไหมช่วงเนี้ยตั้งแต่55อะไรของโค้ชบอกไป qualify 2ใบค่ะ จะได้จบคลิปนี้ให้หัวใจทุกท่านได้ฟลูฟลูฟูแล้วก็ fulfill อีกหนึ่งใบ ประจำมันถึงใบมาสองคนเร็วมากด้วย สมหวังสิ The Star มาจะเจ้ามาเกิดขึ้นกับ The Devil มันแบบจะบอกหลง หลงรักใช้สองอันเพราะมาด้วยกันอู้ไวมากด้วยนะคะ บางคนมันจะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ยแหละทำให้เราต้องเปลี่ยนตัวเองทำให้เราต้องทิ้งความกังวลเก่าๆ ทิ้งตัวตนเก่า ทิ้งความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ ต้องแบบบอกลาเสียทีด้วยคำนี้ก็ขึ้นมาเหมือนกัน แต่ไม่ต้องกังวลใจนะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ จริงๆมันไม่ได้น่ากลัว มันอาจจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือเข้าที่เข้าทางมากขึ้นลงตัวลงล็อกมากที่ขึ้นไปสู่เส้นทางที่ใช่คนที่ใช่รักที่ใช่มากขึ้น อยู่ๆมาก็มาไวท้ายสำรับเป็นอะไรเขามาแล้วจริงๆค่ะ Nine Pentacle เอาหัวใจให้เลยค่ะ ไปปรับใช้ให้ตรงกับตนเอง รักคนแบบไหนจงเป็นคนแบบนั้น วันนี้รักและดูแลตนเองให้ดีที่สุด แบบที่อยากได้แบบไหนทำแบบนั้นกับตัวเองเลย และส่งพลังงานดีๆนี้ออกไป เพื่อไปดึงดูดเรียกคนที่ใช่รักที่ใช่คนรักที่ดีที่สุดสำหรับเราและเขา เข้ามาในชีวิตขอให้สุขสมหวังดังที่ทุกท่านคู่ควรค่ะ อย่าลืมติดตามทั้งสองช่องด้วยค่ะ